กำนัานว่าจีจีหนังควายอือฮืกันฮอนจะเทอกันยังหรอวะสบายดีทุกคนสบายดีทุกคนวันนี้พ่อกระซองน้ำหวานสาวลาวได้ทุกคนเด้อวันนี้พอกระบานกระบวกคือเก่าถ้าจะไปหากินคือเก่าทุกคน เปิดหนาวแต่เดิอมีพี่น้องเอฟซีว่าเปิดไฮน์วัานเปิดหนาวแตอจากเบื้องหน้าเปิดหนาวเปนนบานเปิงหนาวภาคักปัญญังเลยไปเก็บไปหามาไปเก็บไปหาชิบหายกินยังไงทุกคนกัย่างรอบานได้ไหมอันนี้แค่บริการบานเฮา Ngay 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 เก็บพักเล็กกันนะคนเบอร์อ้อมกินแรงกันแักสจะได้กินแรงอยากจะได้กินมือทุกคนจะ,จะได้กินระเบ้อ,บอม,มาเนี่ยนะมาลุ้นกันเบือ้อืง มีลายกุ้งแหงนุณนค่ก็ข้าหารนะนี่ครับริมาหาร เมื่อดาวพามาปกติเจาวเจาปัญหาร,นารเน่าข่ะบริหารมันเป็นอยู่ในบานแล้วทุกคนอยู่ในกลางบานเลยมันเป็นของอันอยู่ในดินรวมขึ <c oughs> ้นกรดฮีช่องต่อทุกคน กล้งนี่ลายเนี่ยโอ้ยน,ำนำ้ำหวานเอาขึ้นไปนเกลียดกำลังงาตัวกันไม่ได้งามงามัน บง่งความสุงมความสุงมจากตน้นโอ้ยบาวาไหลๆเล้วพะเมือเพื่อพี่น้องน้ำพี่น้องมาสองคนอมไหลๆเลย สอบตนแล้วพอแล้วมั่งโบมาเมื่อสอบมาทุกคนเอาทาั้งเอาทั้งก้างเอาทั้ทงจิ้งทั้งเขือเลยฮ <laughs> ู้งเด้นี่ยไ <laughs> ปไปเมือ่อพอดูเงินทุกคนป่ะเมื่อกันมนื่อไง สบายดีทุกคนอ่าปักขวานฮ่าไปไปพี่นมมี้ขวานวายันนี่บ้านหันวันบ้านหันวันใหญ่เต่าเออมาชมกันทุกคนตำมะในี่ยังบริสุทธิ์ลาจิตี้ฉันังควายนำ้ำที่ฉันังควายไอ้ยับเข้ามาใก,กล้ๆกล้็เลยน่บอบ้บบานันวา่ยับเข้ามาใก,กล้ๆ เอาเข้าวมาเก่าเอามาทางก้างเลยทุกคนมาชมอยเหือนอนไ้กินมืดพูดไปจ้ะอันนี้เป็นมัตเกิด์ด้ยทุกคนผมข้าวผมดอนนำบริเวณไฮไลท์ได้เป็นมัตะรเกิดบ่อน้ำหวานมาจี กี่นังคยังนาวานไดใช้ท่านนะทุกคนทุกคนเอ้ยนาวานไดใช้ท่านน้โมละ น้ำวานบอกว่าใช้ท่านนะค่ะคักทุกคนสือจอยอดเลยเพื่อนวััน,น,น,เ,เ,นเก็บยุ่มมาทาั้งก้างทางเขือเลยทุกคนบัวฟ้าขอบใจทุกคนเดอ้อที่เป็นกำลังใจให้บัวก,กำลังน้ำหวานฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็อะไรล่ะฮ บัวกับัวกบนอนน้ำบานขอฝากอันทุกคนด้วยเด้อกดติดตามนองน้ำบ้าน,าน,น,าน,านแล้วก็กดไลค์กดแชร์หนำพวกเป็นกำลังใจท้ายคลิปต่อไปด้วยทุกคนโอเคไปไป,ไปนวัานจีนัง ลองมาลานไห้ปะสวัสดีก่อนก่อนสวัสดีเอีก่อน สบายดีสบายดีพี่น้องฟังท้ยฟังร้าแล้วก็ตั้งประเทศแลย pal <coughs> <coughs> bapa! แล้วตุ้ยครเนอาสีม,มาต่์มกันอ <laughs> ากันเหตุอยู่ในกางเดินเ้อะต้มเียงก,ก,กระจกนำแล้วก็สิม,มาต่ํากับนี่ตามพี่เล็กแมันเล็กๆถวยหนักเขาก็ยังแซ่ยอยู่ ตามลรทุกคนงาสิมา,าตามล้างสิมักพัวสชมมก,กันก็สเช้าลาว พี่เล็กสุดบันบัวทุกคนแบบเพลิดเพลินวันนี้เลยนะนะคะก็มาสิต่ำกระเทียมใจอมใจกระเทียมอมใจหนังสุวนห่าตาก็ตามเคยทุกคนตาได้ปลาแดกเปน็นหนัว ทำแล้วเฝ้าๆเล่งกันบอสแซบให้มันรู้ไปนะหวานวะ กระเทียมใส่บัปนี้เอามาช่วยนังใส่กันทุกคนนังถ่างกระแส่นแลมันยังเหนียวอยู่น่่ทุกคนขั้นตอนที่ใครเหรมืดเลยตหัวโคมเฮ็ดเลย หนอยจิตตาไปทุกคนทุ่คนเดี๋ยวแล้ว บอกน้ำหวานจะชีมใหทุกคนมาได้ทุกคนมากินน้ำหวานแม่คนไป <c oughs> มาก,กินกันแล้ว,ลวใส่อันไปต,ตู้ใส่เกลือใส่พวกนัวใส่ไกแดกแล้วก็ใส่พักกระเทียมทุกคนกินกับเพาะกินกระเพอย่าพวกบัวแซ่บสพเป็นแบบเสะ

แล้วมันเจ็ดมมงครึ่งทุกคนประมาณถุงกว่ว บัวคออันขอบใจทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้บัวกันน้ำหวานอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหวานได้เด้อไลน์ไลนทุกคนเป็นมะเด้อบัวขอบใจทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้บัวกันน้ำหวานอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อบ๊ายบายน้ำหวานชาวลาว